สวัสดีครับวันนี้กับ mammoth eat and play หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้วันเกิดผมนะครับ ก็เลยซื้อโมเดล แม่ซื้อโมเดลมาให้นะครับ เป็นโมเดลวันพีชแชงคูดนะครับ ซื้อจากดองกี้นะครับ ราคา 899 หรือก็คือ 900 นั่นเองนะครับ เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นของแชงนะครับ นี่นะครับ กล่องรอบๆก็จะให้ดูกล่องนะครับว่า อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ของนำเข้าของแท้ครับ แล้วก็มีเขียนนะครับเลสแชงอะไรแบบนี้นะครับ <coughs> เรามาดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับผ้าคลุมก็จะถอดได้นะครับ อันนี้คือข้างในทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีตัวแชงแล้วก็ผ้าคลุมแล้วก็ดาบของแชงนะครับ ดาบแชงนี่ผมไม่รู้ชัวร์ว่าชื่ออะไรนะครับ แต่ผมได้ยินแต่เขาพูดว่าดาบแชงดาบแชงนะฮะ อันนี้ก็เป็นฐานต่อโมเดลนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าการความไม่สูงมากนะฮะตามราคาฮะเดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันนะครับ นี่ครับ แกะมาข้างในก็จะมี อันนี้เป็นแชงนะครับ ถอดผ้าคลุมได้นะ แขนเดียวนะครับ อันนี้ V2 นะครับ แชงแขนเดียว แขนขา นี่นะครับ เป็นดาบแชง สีเขียวทองนะฮะ อัน <coughs> นี้คือชิ้นส่วนทั้งหมดที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ4ชิ้นนะครับ ก็จะมีตัวแชงนะครับ ผ้าคลุมแล้วก็ดาบแล้วก็ฐานตั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดปกตินะครับ กางเกงสีแดงแล้วก็ผมสีแดงแล้วก็เสื้อขาวนะครับ แล้วก็ถามว่าดาบใส่ตรงไหนนะครับ มีช่องเขาจะมีช่องให้ใส่ดาบถามว่าดาบใส่ตรงไหนก็ใส่ตรง ตามช่องได้เลยฮะ ดาบใส่ ชึบ มันจะใส่ยากนิดนึงนะฮะ มันเป็นตามนี่ฮะ ก็จะ แบบนี้ฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันก่อนเลยฮะ อันแรกนะครับ ผ้าคลุมแชง นะครับ มันไม่มีรูเราผมว่าน่าจะ มันจะมีบางแขนเดียวเลยนะฮะ แขนขาด นี่ฮะ โอเค มันถ้าใครซื้อมาต้องสังเกตดีๆนะครับ ต้องให้ตรงนี้บังแขนเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนโมเดล ส่วนตอนนี้ครับ ก็ใส่ดาบตามร่องนะฮะ นี่ฮะ ก็จะแล้วก็ใส่ฐานโมเดลนะครับ ใส่ด้านนี้นะฮะ ใส่ด้านซ้ายนะครับ มีรูนะครับ ด้านซ้ายมีรูเสียบขาอยู่นะครับ นี่ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ เท่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับให้ดูรอบตัวครับ อันนี้ดองกี้ก็คือ อันนี้ผมซื้อที่ศรีราชานะครับ อยู่ที่เจปาร์คมี ไม่รู้นะคะ น่าจะเป็นเปิดสาขานะครับ แต่ถ้าต้นฉบับเป็นห้างใหญ่ๆ อยู่ที่เมืองทองนะครับ ก็จะขายพวกอาหารญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตขายของอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกขายโมเดลวันพีซโมเดลดาบพิฆาตอสูรดราก้อนบอลนารูโตะเยอะแยะนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปดูได้นะครับ เท่นะครับ อันนี้900ครับ ราคา900ถ้วนนะครับ นี่ที่ผมดูก็มีหลายตัวนะครับ มีหลายตัวมากเลยค่ะ แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ส่วนใหญ่ราคาอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าแพงหน่อยก็มี 2,300 แล้วก็มีพันละหนึ่งแล้วก็ 5,000 ฮะของวันพีนะครับ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย